ร้อนฉ่าไปทั้งบุรีรัมย์และพรรคภูมิใจไทยครับ เมื่อศาลรัฐธรรมนูญออกวินิจฉัยในคดีที่สส54 คนร้องต่อประธาน รัฐสภา ให้ร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญว่าคุณสมบัติของคุณศักดิ์สนามชิดชอบนั้น ขัดกับรัฐธรรมนูญหรือไม่
แน่นอนครับวันนี้ผลการวินิจฉัยคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญก็ออกมาแล้วนะครับ
ครับ
เลขที่ออกครับ7-1 เสียงข้างมาก7ท่านนะฮะ บอกว่าพ้นจากตำแหน่งและเสียงข้างน้อย1ท่านบอกว่าไม่พ้นและวันนี้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ1ท่านนะครับลาป่วยนะครับ
นั่นคือคุณวิรุณแสงเทียนครับ
วันประชุมวันนี้8ท่านนะฮะ
8 ท่าน1เสียงคือคุณอุดมบอกว่า คุณสมบัติความเป็นรัฐมนตรีเนี่ยเฉพาะตัวไม่ขัดครับ
มาดู
คำวินิจฉัยของศาลถ้าพิจารณาจากองค์รวม
นี่
นะครับ วินิจฉัยแล้วตัดสินบอกว่าคุณสมศักดิ์กับคุณสุภวัฒน์เกษมสุขเนี่ยคุณศักดิ์สยามกับคุณสุภวัฒน์เกษมสุขเนี่ย
คุณศักดิ์สยามคุณศักดิ์สยาม
ตกลงทำธุรกรรมมีการนำเงินไปซื้อ2กองทุนและขายชำระหุ้นให้นายศักดิ์สยาม โดยหุ้นยังเป็นของนายศักดิ์สยาม โดยมีนายสุภวัฒน์ครอบครองและดูแลแทนมาโดยตลอดครับ อันเป็นการถือหุ้นของรัฐมนตรีที่อยู่ในความครอบครองหรือดูแลของบุคคลอื่น ไม่ว่าโดยทางใดๆซึ่งเป็นการกระทำที่ต้องห้าม ตามมาตรา 187 ดังนั้นความเป็นรัฐมนตรีของนายศักดิ์สยามจึงสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา 107 วรรค 1 ครับ
ก็คือให้นอมินีถือหุ้นตัวเอง
ใช่
แม้จะมีการซื้อขายแต่แล้วเนี่ยพิสูจน์ได้ว่า บริษัทนี้ยังเป็นของคุณศักดิ์สยาม
ทำไมเขาถึงวินิจฉัยอย่างนั้น
นี่ฮะเสียงข้างมาก
เขาวินิจฉัยว่า คุณศักดิ์สยามใช้นอมิเนียถือหุ้นแทนครับ
ข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานเชื่อได้ว่าอันนี้คำวินิจฉัยของเสียงข้างมากนะครับ
ครับ
หุ้นของ บุรีเจริญเนี่ยคอนสตรักชั่นเนี่ยซึ่งเป็นคู่สัญญาสัมปทานกับรัฐเนี่ยนี่ตรงนี้นะคู่สัมปทานกับรัฐเนี่ยและสุภวัฒน์เนี่ยเกษมสุดเนี่ยพนักงาน
ครับ
ห้างจัดห้างเนี่ย
ห้างหุ้นส่วนจำกัด
ห้างหจก.จำกัดเนี่ยดังกล่าวเนี่ยถืออยู่นั้นแท้จริงยังคงเป็นหุ้นของ นายศักดิ์สยาม
เขาว่ากันว่าบินใบเดียวมีผลครับ ขณะเดียวกันคำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเสียงข้างน้อย
เสียงข้างน้อย ครับ
ท่านอุดม
เห็นว่านะครับความเป็นรัฐมนตรีไม่สิ้นสุดลงเฉพาะตัวศักดิ์สยาม
ครับ
ยังคงซึ่งหุ้นส่วนและยังคงเป็นผู้ถือหุ้นและเจ้าของหจก.บุรีเจริญอย่างแท้จริง ต้องห้ามตามพรบการจัดสรรหุ้นส่วนและหุ้นของรัฐมนตรีพ.ศ.
2543 มาตรา 4 วงเล็บ 1นะถือด้วยนะ
การถือหุ้นดังกล่าวไม่กระทบ
ต่อกิจการที่ทำให้ ไปก่อนพ้นตำแหน่ง
ที่ทำไปก่อนพ้นตำแหน่งครับ
ทำไปก่อนพ้นตำแหน่งไม่มีผล
ไม่มีผลอันนี้คือคำวินิจฉัย
เสียงข้างน้อย
เสียงข้างน้อยครับ ประเด็นใหญ่ตอนนี้ ถ้าบอกว่า key point สำคัญที่สุดที่ทำให้คุณศักดิ์สยาม
key point สำคัญ
ต้องพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีนับตั้งแต่วันที่ 3 มีนาคม
ครับ
2566 นั่นแหละ สำคัญคือหนึ่ง
อันแรกเลย key point แรกนะที่ไม่รอดเนี่ยเอาหลักๆนะมีเยอะนะฮะ ศาลรัฐธรรมนูญเสียงข้างมากบอกว่าถือหุ้นนอมินี
ใช้นอมินีถือหุ้นในบุรีเจริญคอนสตรักชั่นแทนตัวเองครับ
ครับอันที่สองเส้นทางการเงินบ่งชี้ว่าคุณศักดิ์สยามโอนเงินบริษัทศิลาชัยและหจก.บุรีเจริญเนี่ยก่อนที่นะสองนิติบุคคลดังกล่าวโอนต่อให้คุณสุภวัฒน์นำไปซื้อกองทุนคือ
เห็นไหมล่ะ
เงินก้อนเดียวอะไรฮะ
ใช่
เงินก้อนเดียวกันตรงนี้พยายามบอกแบบนี้
ต่อมาพยานหลักฐานจากการสืบค้นเส้นทางการเงินชี้ชัดว่าเงินที่คุณสุภวัฒน์อ้างว่าขายกองทุนแล้วนำไปซื้อหุ้นในบุรีเจริญคอนสตรักชั่น
ครับ
ที่แท้จริงเป็นเงินของคุณศักดิ์สยามครับ
นี่พยานหลักฐานบอกเงินแท้จริงคือเงินศักดิ์สยามตรวจสอบทรัพย์สินของต้องพอเป็นคุณสยามต้องสอบต่อตรวจสอบทรัพย์สินของคุณสุภวัฒน์และครอบครัวเนี่ยพบรายได้ไม่ถึงเกณฑ์เสียภาษี
ครับ นี่
มีเพราะเงินเดือนนั่นแหละตอนแรกเงินเดือนเข้าไป 9,000 แล้วก็ตอนหลังขึ้นเป็น
ใช่
15,000
ประการสำคัญที่สุดไม้ตายที่สุดคืออะไรรู้ไหม
นี่น่าสนใจนะ
เบื้องหลังคุณสุภวัฒน์คือพนักงานในบริษัทศิลาชัยบุรีรัมย์1991นั่นแหละ
ทำไมหลักฐานถึงเชื่อแบบนั้นเพราะเคยขับรถของคุณศักดิ์สยามโดยเบิกบิลค่าน้ำมันและเขียนว่า ติดตามนาย นะ และก่อนหน้านั้นที่บอกว่าเป็นการกู้ยืมเงินนะระหว่าง ทางบริษัทกับคุณ สุภวัฒน์อ่ะ
ครับ
เนื่องจากบริษัท ขาดสภาพคล่องใช่ไหม
อืม
ขาดสภาพคล่องใช่ไหม
ใช่
เลยต้องกู้เงินคุณสุภวัฒน์ไงตอนหลังต้องชำระหลังจากที่ขายหุ้นยังไม่ขายหุ้น
ใช่ ก็ตีแทนชำระ
เป็นหุ้น
เป็นหุ้น
ไอ้นี่คือคำการแก้ข้อกล่าวหาใช่ไหม
ครับ
เพราะขาดสภาพคล่องเลยต้องกู้สุภวัฒน์ใช่ไหม
อืม
คุณสุภวัฒน์มีตังค์นะ
อ่า
กู้มาแต่เขาบอกว่าขาดสภาพคล่องศาลนะพูด
อืม
ขาดสภาพคล่องทำไมบริษัทซื้อเครื่องบินส่วนตัว12 ล้าน
อ่า
มีเขียนด้วยฮะ
นี่นะ
มีพูดถึงวินิจฉัยด้วยนะ
การวินิจฉัยและการตัดสินความเป็นรัฐมนตรีของคุณศักดิ์สยามรอบนี้จึงกระเทือนไปทั้งบุรีรัมย์และพรรคภูมิใจไทยครับ
ครับ
คุณศักดิ์สยามวันนี้ไปฟังคำวินิจฉัยของศาล ยืนยันกับนักข่าว ว่าการตัดสินเนี่ยไม่ มีผลกระทบต่อทางการเมืองแน่นอนไม่ได้กังวลอะไร และเรื่องนี้หัวหน้าพรรคก็ไม่ได้กำชับอะไร
ครับ
นี่คุณศักดิ์สยามชิดชอบ
พูดไม่เยอะ
พูดไม่เยอะ
ครับ
ถามคำตอบคำแต่เส้นทางทางการเมืองของตระกูลชิดชอบในบุรีรัมย์และพรรคภูมิใจไทยหลังจากนี้จะแปรเปลี่ยนเช่นไรไม่มีใครรู้ครับ
ครับ มาดูไทม์ไลน์พี่โอ
คุณศักดิ์สยามติดบ่วงกรรมในกรณีนี้ยังไงครับ เกิดบ่วงกรรมจากการอภิปรายในรอบที่ผ่านมา และ 54 สสฝ่ายค้าน ยื่นคำร้องกล่าวหาว่าคุณศักดิ์สยามเนี่ย ยังคงเป็นผู้ถือหุ้นของห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญคอนสตรักชั่น ถือเป็นการกระทำ ที่ต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญร้องต่อประธานรัฐสภาให้ยื่นไปที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 3 และประกอบรัฐธรรมนูญมาตรา 82 ว่าความเป็นรัฐมนตรีของคุณศักดิ์สยามชิดชอบนั้น สิ้นสุดไปหรือยัง
ครับ
ขัดกับกฎหมาย
นี่คือจุดเริ่มต้นจากสสฝ่ายค้าน 45 มาดูไทม์ไลน์
แต่ข้อมูลสสทั้งหมดมันเกิดขึ้นมาจากการขุดคุยการทำหน้าที่ของสื่อนี่แหละครับ
ครับ
สำนักข่าวอิสลาเริ่มขุดคุยเรื่องนี้หลังจากตรวจสอบเรื่องของการแจ้งบัญชีทรัพย์สินครับ
เริ่มจาก ปี 64
ปี 64 สำนักข่าวอิสลาตั้งข้อสังเกตว่าตกลงห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญคอนสตรักชั่นเนี่ยนะ ได้โอนหุ้นให้บุคคลอื่นในชื่อสุภวัฒน์119 ล้านบาทเมื่อปี 61เนี่ยเป็นการ ดำเนินการที่ถูกต้องหรือไม่
ใช่
19 กรกฎาคม
ผ่านไป 1 ปี
65 พรรคก้าวไกล อภิปรายในสภา ว่าคุณศักดิ์สยามปกปิดบัญชีทรัพย์สินในส่วนที่เป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญคอนสตรักชั่นครับ
ครับ
และใช้ลูกจ้างเป็นนอมินีจงใจปฏิบัติหน้าที่และใช้อำนาจขัดกับรัฐธรรมนูญครับ
หลังจากนั้นช่วงนั้นก็คุณศักดิ์สยามก็ชี้แจง
ชี้แจงในสภานะ
ทุกข้อกล่าวหาเลย นะฮะ
ไม่ได้มีส่วนใดๆเกี่ยวกับ บุรีเจริญ และไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับการประกอบธุรกิจทำไมครับ
ครับ
เพราะบุรีเจริญคอนสตรักชั่นกลายเป็นคู่สัญญากับหน่วยงานที่คุณศักดิ์สยามเป็นรัฐมนตรีครับ
วันที่ 22 กรกฎาคมปี 65 คุณสุวัฒน์ยืนยันไม่ใช่นอมินีมีการโอนหุ้นและซื้อขายหุ้นจริง ก็ว่าไปนะ
ผมเห็นว่าคุ้มค่าจึงลงทุนเห็นไหม
ใช่ถูกต้อง ถูกต้อง
อ่ะ
7 กุมภาพันธ์
ตอม
66 ข้ามอีกปีหนึ่งพรรคร่วมฝ่ายค้านนี่พรรคร่วมแล้วเมื่อกี้ที่บอกฮะ54
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ก็ยื่นเลยเพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย
ว่าสิ้นสุด
สมาชิกภาพความเป็นรัฐมนตรีของคุณศักดิ์สยาม
หรือไม่ 3 มีนาคม 66 ศาลรับคำร้องครับและ
ศาลรับ สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา และก็วันนี้แหละครับ 17 มกราคม 67 พ้นจากการดำรงตำแหน่ง
ให้พ้นจากการตำแหน่งและสิ้นสุดความเป็นรัฐมนตรีตั้งแต่วันที่ 3 มีนาคม
ครับ
และคดีของคุณศักดิ์สยามชิดชอบแม้ว่าจะวินิจฉัยการสิ้นสุดความเป็นรัฐมนตรีส่วนตน แต่มันลามไปถึงพรรคภูมิใจไทยครับ
ใช่ไหม
ทำไมมันลามล่ะครับ
ครับ
แน่นอนครับตัดสินว่าความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงแล้ว ต่อมาในข้อกล่าวหาเขากล่าวหาว่าตกลงถือหุ้นส่วนไว้ในฐานะตัวเองและคงสภาพความเป็นเจ้าของหรือไม่
ครับ
และคำตัดสินของศาลบอกว่าเป็นนอมินีถือแทนตัวเอง
ซึ่งตรงนี้น่าสนใจว่าทำไมคำตัดสินของศาลโดยเฉพาะเสียงข้างมากถึงนอมินีผมว่าฟังเหตุผลของคำแถลงของศาลไหมวันนี้ที่วินิจฉัยแล้วก็แถลงมาว่าทำไมคดีของคุณสยามถึงเรียกว่ายังเป็นนอมินีครับ
ศาลรัฐธรรมนูญ มีมติ โดยมติเสียงข้างมากวินิจฉัยว่า ความเป็นรัฐมนตรีของผู้ถูกร้องสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 1 อนุ 5 นับแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้ผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 ประกอบมาตรา 82 วรรค 2 คือวันที่ 3 มีนาคม 2566
ยัง
พอตัดสินออกมาแบบนี้พี่วีก็กลับไปที่อีหลอบเดิมนั่นก็คือตกลงเนี่ย คุณศักดิ์สยามเนี่ยยื่นบัญชีทรัพย์สินของตัวเองอันเป็นเท็จหรือไม่
ครับ
ต่อมาได้ประโยชน์จากการก่อสร้างและสัมปทานในกิจการจากการประมูลงานรัฐหรือไม่
โอ้โหนี่นะ ถ้าบริษัทนั้นยังสรุปว่าเป็นตอนนี้สรุปว่าเป็นบริษัทของคุณศักดิ์สยามอยู่และบริษัทนั้นเคยมีประมูลสัมปทานอะไรรับโครงการของคมนาคม
ครับ
เป็นพันกว่าล้านเหรอ
1,500 กว่าล้าน
1,500 กว่าล้านเนี่ยเอาละสิ
ต่อมาบริษัทบุรีเจริญคอนสตรักชั่นศิลาชัยบุรีรัมย์และบริษัทอื่นๆได้เคยบริจาคให้กับพรรคภูมิใจไทยอีก
เอาละสิ
ยุ่งแล้วทีเนี้ย
โอ้เนี่ยเกี่ยวข้องเยอะ
ถึงบอกว่ามันจะลามแล้วล่ะครับ
ครับ
ลามแล้วพอลามไปมันก็เสี่ยงอะไรสุ่มเสี่ยงต่อพรรคภูมิใจไทยซึ่งตอนนี้เป็นพรรคอันดับสองที่ร่วมรัฐบาลครับ
มี71เสียงเหรอ
ใช่
โอ้คือดูเหมือนว่าเป็นคดีส่วนบุคคลนะเราบอกตลอดเนชั่นอินไซต์บอกตลอดว่า3คดีสำคัญในเดือนมกราเนี่ยตั้งแต่คดีของคุณศักดิ์สยามในวันนี้
ครับ
แล้วก็ของคุณพิธาของก้าวไกลล้วนมีส่งผลต่อแบบทางการเมืองเลยนะ
และ
คดีเหมือนส่วนบุคคลแต่มีโอกาสแบบโอ้ worst case scenario นี่ลามถึงพรรคนะ
มันลามไปถึงพรรคหนึ่งตกลงสำแดงหลักฐานอันเป็นเท็จหรือไม่
ครับ
จากคดีเดียวครับ คุณสุภวัฒน์ตอนนั้นพยายามอธิบายทั้งหมด นะครับว่าตัวเองใช้เงินมานู่นแต่ยอมรับว่าตัวเองไม่เคย เสียภาษีให้กับกรมสรรพากร เพราะตัวเองมีรายได้เพียงไม่เกินปีละ 108,000 บาท
ไม่เข้าเกณฑ์
ไม่เข้าเกณฑ์ครับ
ถูกต้อง
และตอนที่ได้เงินมาเนี่ยคำถามคือเอาเงินไหนไปซื้อหุ้นล่ะ
เมื่อคุณแบบรายได้ไม่เข้าเกณฑ์เสียภาษีเนี่ยเพราะปีหนึ่ง100,000 บาทเองเนี่ยแล้วซื้อหุ้น119 ล้านจุด6ล้านเนี่ยเอามาจากไหน
จะเอามาจากไหน จะเอาเงินที่ไหนไปให้คุณศักดิ์สยามกู้
แล้วยังไงให้บริษัทกู้อีก345ล้านที่บอกว่าขาดสภาพคล่องเมื่อกี้
ใช่
นะ
ให้เงินคุณศักดิ์สยามกู้30 ล้านบาท
และยังไงบริจาคให้พรรคภูมิใจอีก 2.7 ล้านบาทและแนะนำส่วนตัวอีกโอ้ 4.8 ล้านบาท
คือรวมจิปาถะแล้วทั้งหมด500 กว่าล้านนะ
500 มีเงินถ้ารวมตามนี้นะทั้งแบบถือหุ้นซื้อหุ้นให้กู้เนี่ยแสดงว่ามีเงินประมาณ500ล้านถ้าคนมีเงินประมาณ500ล้านเนี่ยต้องเสียภาษีไหม คิดว่าอะไรนะ
ต้องเสียภาษีครับ ตอนนี้ไปดูเงินบริจาคของภูมิใจไทยในปี 61 ถึง 62 ของพรรคภูมิปี
ของภูมินะ
61 ถูกบริจาค 10 ล้านปี 62 161 ปี
หลายๆคนหลายๆกลุ่ม
63เท่าไหร่นั้นเนี่ย 24 ล้าน
24 ล้าน
ปี 64 35 ล้าน
35
ปี 65 123 ล้าน ปี 66 8 ล้าน 7ครับ
8 ล้าน
รวม 355 ทั้งหมดนั้นเป็นเงินบริจาคในเงินสดรวมถึงมีบางส่วนบริจาคเป็นทรัพย์สิน
ครับ
และต้องแจ้งต่อกกต.ครับ คราวนี้มันก็จะเป็นบริบทของปัญหาแล้วล่ะพี่วี
ที่ต้องถามต่อ
เพราะ
เอาเฉพาะเรื่องของบริจาคก่อนนะเอาเฉพาะส่วนบริจาคก่อนนะ
ในมาตรา 72 ของพรบพรรคการเมืองเอาเขียนไว้แล้วห้ามมิให้พรรคการเมือง และผู้ดำรงตำแหน่งในพรรคการเมือง
อันนี้ถ้าแบบนี้ก็คือเลขาธิการพรรค
รับบริจาคเงิน ทรัพย์สิน หรือผลประโยชน์อื่นใด โดยรู้ หรือควรจะรู้ว่า
โดยรู้หรือควรจะรู้ว่า
ได้มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือมีเหตุอันควรสงสัยว่ามีแหล่งที่มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
กรณีนี้ในมาตรา 72 นี้ อันควรสงสัยว่าในฐานะคุณเป็นผู้บริหารพรรคเนี่ยอันควรสงสัยว่าแหล่งที่มาของเงินบริจาคนั้นอาจจะไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ใช่
แต่คุณยังรับอยู่เนี่ย
โดยรู้ด้วยนะ
โดยรู้ด้วยนะ
หรือควรจะรู้ด้วยนะโอ้โห รอบนี้ถึงบอกว่าคำตัดสินพ้นจาก สภาพความเป็นรัฐมนตรีของคุณศักดิ์สยามนั้น มันเป็นดาบแรกในการพิจารณาตัดสินบ่วงกรรมของนักการเมืองที่ชื่อศักดิ์สยามชิดชอบครับ
7-1คุณศักดิ์สยามไม่รอดพ้นจากการดำรงตำแหน่งเนี่ยถือว่าเป็นดาบแรกแต่เขาบอกว่ายังมีอีก5ดาบนะมีอีก5คดีที่จ่อที่จะเชือดคุณศักดิ์สยามชิดชอบครับ